สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้บ่ได้พามาชมสวนอย่างเดียวเด้อจ้ะพี่น้องเด้อเอาบักฮุงมาอ้างแล้วก็นำตัวเลขแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลมาฝากมาตอนมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ ชมบรรยากาศตอนเช้าๆวันที่สามสิบเอ็ด เดือนพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า บรรยากาศตอนเช้าค่ะพี่น้องค่ะบน ดาดฟ้าน้อยๆบ่เป็นการเสียเวลาไปเบิ่งตัวเลขไปชมตัวเลขกันเลยค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ มาค่ะพี่น้องค่ะมาชมตัวเลขเบิ่งตัวเลข แนวทางเด็ดๆและทางแม่นๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นของแมงปอปีกบางจ้ะพี่น้องจ้า งวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า แอดแมงปอปีกบางนี่ก็เขาดูเขาบ่อยเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ เจ้าได้เด็ดเจ้าได้แม่นยายวันสิสรรหามาฝากมาตอนมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะ เลขสามตัวบนแล้วก็สองตัวบนล่างเนาะค่ะพี่น้องเนาะเลขหลายตัวแน่จักหน่อยค่ะพี่น้องแต่ว่าเพื่อนๆก็ เลือกหาเอาตัวมักตัวชอบเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ตัวใดบ่มักบ่ชอบก็บ่ต้องเอาค่ะ ผู้ใดบ่มักบ่ชอบคลิปนี้ก็เลื่อนผ่านเนาะจ้ะเนาะพี่น้องผู้ใดมักผู้ใดชอบก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นำแน่สำหรับคลิปนี้ไม่เบิ่งสามแบบสามแอดสามชุดค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวมื้ออื่น สิมีอ่าเดี๋ยวสิลง เลขโค้งสุดท้ายให้นำอยู่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นของคุณไก่คุณไก่วุฒินันท์ <laughs> ลิ้นพันกันจะพี่น้องจ้าขอโทษขออภัยคุณไก่วุฒินันท์สอนศรีเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ของคุณไก่นี่ก็ เขาดีอยู่ค่ะพี่น้อง งวดที่แล้วนี่ก็หลุดเนาะจ้ะเนาะ เลขทุกเลขหวยทุกหวยก็มีเขามีออกมีหลุดมี เข้าบังค่ะพี่น้องค่ะ อาจารย์ทุกอาจารย์ก็ เพิ่นก็บ่เป็นเทวดาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สิได้ฮู้ว่าเลขออกตัวใดถ้าฮู้ก็ ซื้อตัวมันออกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆแอดทุกๆท่านเด้อค่ะเด้อเจ้าของข้อมูลทุกๆท่าน ขออนุญาตนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมกันค่ะ เลขเด็ดเลขแม่นช่องเยวันพาซองเลขเด้อจ้ะพี่น้องจ้า สำหรับท่านสุดท้ายนี่เป็นของอ่า เลขพม่าเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เห็นมันเขาดีเขาดูเขาบ่อยค่ะพี่น้องค่ะเนี่ยเขาบางเทียกับเขาทั้งบนทั้งล่าง บางครั้งกับเขา บนบางครั้งกับเขาล่างเลขอะ บ่หลายตัวดอกค่ะพี่น้องค่ะมีอยู่เก้าตัว ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หก ศูนย์แปด ห้าหนึ่ง ห้าหก ห้าแปด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหก แล้วก็เจ็ดแปดนะคะพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นำเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเด้อจ้า สวัสดีค่ะ